สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jasmine J569 Soulmaster ที่ปรึกษาทางด้านความรักและการทำงานผ่านประสบการณ์หลักคิดและโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะมาถึงในส่วนของชาว พฤษภเนาะในช่วงเดือน กุมภาพันธ์นะคะสำหรับชาวพฤษภนะคะก็ ตามศาสตร์ตะวันตกนะคะโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะก็จะเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 เมษายนถึง 21 พฤษภาคมนะคะ ใครที่ทราบลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ดูได้นะคะโอเค เห็นเนาะ เริ่มกันนะคะวันที่เท่าไหร่เปิดแป๊บหนึ่ง วันที่ 20 ไม่ใช่วันที่19 มกราคมนะคะเมื่อตอนที่ดาวอาทิตย์นะคะเขาย้ายเข้าสู่ราศีกุมของคุณนะคะ ก็จะอยู่ในเรื่องของการงานการสร้างชื่อเสียงนะคะต้องบอกว่าช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยสำหรับพฤษภเนี่ยน่าจะเป็นช่วงที่ฮอตมากๆเลยนะน่าจะเป็นช่วงที่คุณ มีความสุขอะเพราะว่าคุณเป็นคนที่ชอบหางานหาเงินใช่ไหม และจะเห็นได้ว่าดาวเนี่ยกระจุกรวมตัวกันในเรื่องของการเงินการงานของคุณเยอะมากการสร้างชื่อเสียงของคุณเยอะมากเพราะฉะนั้นอาจารย์ค่อนข้าง หวังใจว่าตัวคุณเองนะคะจะค่อนข้างมีความสุขเพิ่มมากขึ้นโอกาสความสำเร็จชื่อเสียงมีเข้ามานะคะสิ่งที่คุณทำนะคะจากนี้ไปคุณจะรู้สึกว่า เหมือนกับได้สร้างชื่อเสียงได้ทำอะไรให้มีคนมายืนยอชื่นชมงานที่ทำได้ top sales ได้เป็นพนักงานดีเด่นธุรกิจที่ทำคนจะรู้จักคนจะเข้าหาเยอะมากขึ้นและคนในครอบครัวนะคะก็จะให้การยอมรับที่ดีด้วยนะคะคุณอาจจะไปข้องเกี่ยวในเรื่องของนวัตกรรมเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์โหราศาสตร์หรือแม้แต่อะไรที่มันล้ำๆนำเทรนด์ทำก่อนใครเพื่อนนะคะแต่ว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่แบบ อยู่ใต้จิตสำนึกคุณอ่ะคุณอยากทำมานานแล้วและณเวลานี้คุณได้เอามา เผยแพร่มาทำให้คนเห็น ผลงานของคุณเพิ่มมากขึ้นนะคะหลังจากนั้นนะคะพอวันที่ 26 มกราคมนะเนปจูนฉากกับ True Node นะคะเนปจูนกับ True Node ฉากกันเนปจูนเนี่ยเขาลอยอยู่ในเรื่องของเพื่อนฝูง connection การทำงานเป็นทีมนะมาสักพักใหญ่แล้วนะคะ หลายปีแล้วก็ยังอยู่ต่อแล้ว Node เนี่ยเวลานี้นะคะเขาจะอยู่ในเรื่องของ การเงินนะคะเพราะฉะนั้นน่ะถ้าจังจะให้ระวังก็อาจจะเป็นเรื่องของเพื่อนฝูง connection เนี่ยค่ะเขาจะนำพามาซึ่งความไม่ชัดเจนในเรื่องของการเงินได้อยากให้ระวังนิดนึงเวลาที่คุณต้องแบบไปออกสื่อเจอคนเยอะๆเข้าสังคมหรือแม้แต่การที่คุณทำงานแล้วทำงานเป็นทีมแล้วบางทีความไม่ชัดเจนของเอกสารสัญญาหรือแม้แต่บางทีเพื่อนอาจจะแบบเฮ้ยมาหยิบยืมเงินหรือมาเอาเปรียบในเรื่องของการเงินกับคุณได้ง่ายได้อันนี้ต้องระวังมากเป็นพิเศษนิดนึงเนาะ พอหลังจากนั้นนะคะ 28 มกราคมนะคะ ฟูลมูนเกิดขึ้นในราศีสิงห์นะคะ ซึ่งก็เป็นเรือนที่ 4 ของคุณนะคะ มีโอกาสได้บ้านใหม่ ที่อยู่ใหม่ ครอบครัวใหม่ แต่งงานได้นะคะ บางคนจะรู้สึกถึง ถ้าเป็นเรื่องความรักนะ คุณจะรู้สึกว่า เฮ้ย คนคนนี้เข้ามาแล้วคุณอยากมีความเป็นครอบครัวก็ได้ จะซื้อบ้าน จะขายบ้าน ทำธุรกรรมเกี่ยวข้องกับอสังหาที่ดินครอบครัว ทำได้ดีมากๆเลย แต่ทีนี้จะเห็นว่าณช่วงเวลานั้นนะ ฟูลมูนเนี่ย เส้นแดงเผือกเลยนะคะ บางทีสิ่งที่เป็น บางทีคุณจะรู้สึกเฮ้ย ฉันอยากอยู่ที่บ้าน ฉันเหนื่อยแล้วที่ผ่านมาฉันทำงานต้องแบบออกงานเยอะมากเลย ตัวเองต้องไปเหมือนสร้างชื่อเสียง ต้องไปเจอคน แต่ว่าใจลึกๆอาจจะอยู่ที่บ้าน อยากอยู่บ้าน ฉันเหนื่อยแบบนี้ก็ได้ ฉันเหนื่อยมากพักหน่อยได้ไหม แต่ก็พักไม่ได้ก็ต้องแบบไปลุยทำงาน ทำชื่อเสียงให้ตัวเองนะคะ ทำให้ช่วงเวลานั้นนะคะ มันอาจจะมีคอนฟ lict กับตัวเอง ความขัดแย้งในใจของตัวเอง และมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกสับสน บางทีฉันไม่อยากเป็นแบบนี้ไปตลอดนะ มันมีการเปลี่ยนแปลง บางที คุณอาจต้องเดินทางเยอะ หรือว่า เฮ้ย ถ้ามันต้องออกงานเยอะขนาดนี้ บางทีเราอาจจะไม่อยากทำหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเหมือนกับคุณมีภาวะลังเลโลเลในจิตใจ แต่จะบอกว่าเรื่องการเงินเนี่ยดีมากๆเลยนะ เงินเข้ามาเยอะแบบไม่ต้องพยายามเงินก็เข้ามานะคะ แล้วก็ความรักเหมือนกัน มีเข้ามาให้คุณได้โรแมนติกได้ในช่วงเวลานั้นนะคะ 30 มกราคมนะคะ ดาวพุธถอยหลัง พุธณเวลานี้นะคะ เวลานั้นนะอยู่ในราศีกุมในเดือนที่ 10 นะคะ โอกาสงานเก่าๆเนี่ยค่ะ วนกลับเข้ามาหาตัวคุณ การติดต่อสื่อสารพูดคุยนะคะ ถ้าเป็นสิ่งที่เคยทำมาแล้ว มันมีโอกาสกลับมาให้มา เฮ้ย พิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เวลาที่พุธนะคะ ดาวพุธเนี่ยเป็นดาวแห่งความฉลาด communication ทั้งหลายแหล่ ฟังพูดอ่านเขียนขายสอน อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ การเดินทางระยะใกล้ พี่น้องเนาะ ตรงนี้มีโอกาสติดต่อเข้ามา ของคุณน่ะลอยตะหง่านอยู่ในเรื่องการงาน มันก็จะชัดมากๆในเรื่องงาน บางคนอาจจะได้โอกาสเก่าๆ ถ้าคุณต้องไปเริ่มโปรเจกต์ใหม่ในช่วงเวลานี้ค่ะ บางทีมันจะยาก ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้นะ เหมือนคุณต้องแบบ ต้องเล่นเกมหลายรอบอะกว่าจะฝ่าด่านแบบมาริโอนั้นไปให้ได้นึกออกไหม เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเป็นไปได้อาจจะเป็นการคิดทบทวนช่วงพุธถอยหลังอะค่ะ มันจะ มีอิทธิพลกับตัวคุณในเรื่องของการเงินนะคะ หรือแม้แต่ในเรื่องของ การได้ทำอะไรที่แบบ เหมือนกับ entertain ตัวเอง หรือว่าเรื่องลูก เรื่องการ งานอดิเรกเรื่องการบริหารเสน่ห์อย่างเงี้ยคนเก่าๆคนที่เคยจีบมาก่อนที่ถ้าพัวพันกับเรื่องงานด้วยจะกลับมามีโอกาสนะคะและถ้าเป็นเงินที่เคยคุยกันไว้หยิบยืมกันไว้แบบนี้มันมีโอกาสจะวนกลับมาได้แต่ถ้าเงินใหม่เนี่ยอาจจะยากหรือว่างานใหม่ที่คุณจะทำเนี่ยก็คิดว่ายากถ้าสมมติว่า ใครจะเริ่มงานในช่วงเวลานี้ไม่ใช่ว่าเริ่มไม่ได้นะคุณเริ่มได้แต่บางทีอย่าคาดหวังมากแล้วก็ระวังเรื่องเอกสารให้ดีนะคะ สูญหายไปสัมภาษณ์งานไปสมัครงานไปประชุมอาจจะไปล่าช้าได้ก็ต้องระวังเช็คนิดนึงเนาะหรือแม้แต่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆช่วงนี้มันไปเจอหน้ากันไม่ได้ใช่ไหมก็ต้องแบบออนไลน์เยอะผิดพลาดเยอะลองสังเกตดูการเรียนโหราศาสตร์เป็นหลักของสถิตินะคือลองดูซิว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นบ้างหรือเปล่าแล้วเราก็จดบันทึกติ๊กเอาไว้ใช่ไหม1 2 3 4แบบถ้าเจอแล้วแบบเฮ้ยมันเจอลองดูแล้วมันเจออีกหรือเปล่าเพราะว่าพุธเดินทางถอยหลังครั้งหนึ่งปีหนึ่งก็แบบ3ครั้ง4ครั้งก็ลองสังเกตตัวเองดูว่าเจอเรื่องประมาณนี้หรือเปล่านะคะ โอเคถัดมาวันที่1กุมภาพันธ์ดาวศุกร์เข้าสู่ราศีกุมเช่นกันช่วงก่อนนี้คุณจะค่อนข้างจริงจัง ฉันเป็นพฤษภฉันต้องจริงจังในเรื่องความรักแล้วตอนก่อนหน้านี้ศุกร์อยู่ในมังกรคือฉันต้องการคนที่เข้ามา เป็นแบบเป็นแผนวางรากฐานความรักฉันต้องมั่นคงต้องดีงามแต่ที่ผ่านมาพอพ้นสิ้นเดือนมกราคมมา บางคนรู้สึกว่าฉันจะจริงจังไว้ทำไมเนี่ย มันจะจริงจังมันก็ไม่ได้ให้เรารู้ไว้ว่าอะไรที่มันใช่คุณจะยืนคุณจะนั่งคุณจะเดินคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าเขาชอบคุณก็จะตามคุณ แจงได้ฟัง Love Coach ท่านหนึ่งของที่ไทยอะเนาะเขาเป็นคนที่เก่งมากแจงเคยฟังเขาอยู่เขาจะมีวิธีการที่แบบว่าทำยังไงให้ผู้ชายกลับมาโน่นนี่ใช่ไหมแต่เขามาเล่าให้ฟังว่าณเวลานั้นอะ เพราะเขาอะก็มีปัญหาในเรื่องความรักแล้วเขาอะศึกษาเรื่องความสัมพันธ์อะเยอะมากเพื่อที่จะให้คนคนนี้อยู่กับเขาปรากฏเขาอยู่ไหมเขาอยู่แต่มันไม่ใช่ความรักไงมันเป็นการที่พยายามอะ ทีเนี้ยจริงๆแจงก็ขอแชร์เนาะเผื่อว่าใครในเรื่องความรักนะคะ อะไรใดๆก็ตามอะถ้าคุณต้องพยายามมากมายมหาศาลอะ มันไม่ใช่แล้วต้องกลับมาถามตัวเอง เคยจะไปจ่ายเงินค่าคอร์สความรักเพื่อให้เขากลับมา ตอนแรกจ่ายไป 3,000 ลองศึกษาดูก็ดีนะเป็นเทคนิคพออีกครั้งหนึ่งจะต้องไปต่างจังหวัดจ่ายเงิน 50,000 แล้วแจงเองก็รู้สึกว่าไม่นะกูต้องจ่ายเงิน 50,000 เพื่อให้ผู้ชายกลับมา ได้สติทันทีเพราะว่าผู้ชายคนนี้ก็อาจจะไม่ใช่แล้วไหมถ้ากูต้องจ่ายเงิน 50,000 นึกออกไหมฉันใดฉันนั้น ทางจะบอกทางคุณเหมือนกันนะคะความรักใดๆก็ตามอะถ้ามันใช่คุณอยู่เฉยๆนั่งตะแคงเกาตูดอะไรก็แล้วแต่คือมันใช่มันก็ใช่เพราะฉะนั้นไม่ต้องพยายามเนาะอันนี้ฝากเอาไว้นะคะ เนี่ยสุขเข้ามาก็จะแบบความรักหลั่นล้าสบายๆชิลๆอ่ะมีก็ใช่ไม่มีก็ไม่เป็นไรฉันก็หาเงินหากินของฉันได้นะคะแล้วก็ มันเป็นภาวะเรื่องการเงินของคุณอ่ะก็ยิ่งถ้าคุณพาตัวเองออกหน้าเจอสื่อเยอะๆเนี่ยค่ะมันก็มีเข้ามาเงินเข้ามาได้จะรู้สึกสวยโดดเด่นมีเสน่ห์มากขึ้นคนเข้าหามากขึ้นนะคะลูกน้องคนที่ทำงานด้วยกันรักนะคะเอาใจใส่คุณเป็นอย่างดีได้เหมือนกันนะคะตรงนี้เนาะ ถัดมาค่ะ วันที่ 9 กุมภาพันธ์นะคะดาวอาทิตย์เซ็กไทไครอนอาทิตย์เซ็กไทไครอนก็คือสิ่งที่คุณต้องมาเยียวยาจิตใจตัวเองบางทีเป็นสิ่งที่เก็บกดซึมเศร้าหรือจิตตกแบบสิ่งที่มัน เหมือนไม่สามารถจะก้าวข้ามผ่านเหตุการณ์ตรงนั้นได้เขาบอกว่าเดือน12เนี่ยคล้ายๆเป็นแบบ prison เป็นเหมือนกับคุกอะค่ะที่เราอยู่ในจิตใจของเราเองบางทีอะเวลาที่มันมีอะไรมากระทบถ้าเราได้เจอดวงคู่แล้วมีใครที่แบบมาส่งเป็นดวงคู่นะสมมติ เข้ามากระทบเดือน12ของเราเนี่ยบางทีคนคนนั้นน่ะเขาจะมาช่วยปลดปล่อยเราหรือตรงนี้อะไม่เกี่ยวข้องกับดวงคู่ดวงทั่วไปนี่แหละมันมี เมื่อกี้อะไรนะ เสามาเซ็กไทเป็นมุมที่ดีมุมช่วยเหลือนะคะการที่คุณได้ทำงานเนี่ยค่ะมันตอบโจทย์ชีวิตคุณมันจะทำให้คุณรู้สึกว่าฉันออกจากคุกฉันได้ ฉันไม่ได้แบบถูกจองจำอยู่ตรงนี้ให้มันยาวนานไปเรื่อยๆแบบเนี้ยไม่ใช่เนาะมันมีการแบบได้ healing คุณเองตัวคุณเองอะนะคะจากการทำงานในครั้งนี้นะคะ ถัดจากมาค่ะ11กุมภาพันธ์ New Moon เกิดขึ้นใน Aquarius นะคะณวันนั้นเอามุมที่ดีก่อนมินิตรีโกณนะคะชี้นำเลยนะคะ โอกาสดีมากๆนะคะจากเพื่อนจากการที่คุณต้องไปข้องเกี่ยวกับกลุ่มคนที่เกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณความเชื่อศิลปะนะคะหรือว่าการที่คุณไป healing ช่วยเหลือคนอื่นเนี่ย มันทำแล้วดีนะมันมาจากการที่คุณ take action ลงมือทำมันมาจากการที่คุณเปลี่ยนแปลงกล้าที่จะออกมาออกสื่อกล้าที่จะออกมาพาตัวเองออกมาช่วยเหลือคนนะคะตรงนี้เห็นไหมว่าดีมากๆ New Moon เกิดขึ้นใน Aquarius ก็กระจุกนี้นะ Stellium นะดาวที่มีอยู่รวมกันแบบมากกว่า3ดวงนะคะคือจะเห็นได้ว่า งานคุณเด่นชัดมากนะคะจะทำอะไรก็แล้วแต่สำเร็จการสื่อสารการสอนการพูดการคุยการขายเดินทางระยะใกล้ทำได้ดีนะคะนำพามาซึ่งการสร้างชื่อเสียงให้คุณเองค่อนข้างจะเยอะนะคะตรงนี้นะแล้วก็17กุมภาพันธ์เนี่ยเสาฉากกับยูเรนัสต้องบอกว่าเสาเวลาที่มันฉากยูเรนัสเนี่ยค่ะมันคล้ายๆกับ crab walk อ่ะมันเป็นการกดดัน ไม่ให้แบบเหมือนสมมติว่าทำงานสักอย่างใช่ไหมแล้วเวลาถ้าถามว่าจะแบบจะได้ออกไหม ได้ออกนะแต่ต้องแบบ สมัครเยอะอะแล้วแบบสู้เลยเยอะปรบมือเยอะสู้แบบสู้แล้วปรบมือหรือว่ามันเป็นภาวะที่คุณแบบ รับภาระรับผิดชอบค่อนข้างจะเยอะระวังในเรื่องของการสื่อสารออนไลน์หรือบางทีความรู้ที่มีประมาณเนี้ยมันไม่เพียงพอมันทำให้คุณนะคะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองครั้งใหญ่ทำนองนี้ก็ได้นะคะ ประมาณนี้ในส่วนของเรื่องดวงดาวนะคะมาต่อกัน ในส่วนของไพ่บ้างนะคะสำหรับชาวพฤษภนะคะว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ก็ต้องบอกว่าเวลาอ่านให้พฤษภก็จะนึกถึงตัวเองเหมือนกันทุกครั้งไปนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะ ขออนุญาตหยิบไพ่ให้กับ ชาวพฤษภนะคะ ที่บอกทุกครั้งเนาะไม่ดีไม่ต้องเชื่อนะคะแล้วก็ เชื่อตัวเองอะค่ะดีที่สุดแล้วนะคะ ใครจะบอกว่าแบบเป็นเนื้อคู่อะไรแค่ไหนหรือว่าดวงเราจะไม่ดีแค่ไหนแต่ถ้าสมมติว่าเรามี free will อะ ฉันทำได้อะ ฉันจะรวยได้อะมันก็จะรวยมันจะหาทางแจงเขียนคอนเทนต์หนึ่งอะแจงชอบมากเลยอ่านไปแล้วก็เขียนของตัวเองก็ชอบไปคนอื่นชอบหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าชอบเองเขียนเองก็คือ เดี๋ยวฝากบอกไว้ก่อนเนาะเผื่อใครสนใจก็คือตามใน community หรือว่าชุมชนของใน YouTube นะคะมีอยู่นะหรือว่า Facebook หรือว่า IG แจงก็โพสต์ไว้เรื่อยๆหรือแม้แต่คนที่ตาม LINE แจงก็จะพยายามส่งไปให้นะคะคือบางทีอะค่ะเวลาที่เรามีปัญหาอะไรอะ อยู่ที่เราตั้งคำถามกับชีวิตเราหรือเปล่า ถามเราหรือเปล่าถามตัวเองบ้างหรือเปล่าไปถามแต่เรื่องเพื่อนเนี่ยถามตัวเองบ้างหรือเปล่าว่าเกิดอะไรขึ้นเป็นอะไรมันเป็นยังไงชีวิตตอนนี้มันคืออะไรจุดผิดพลาดมันคือตรงไหน ถ้าเราตั้งคำถามได้ถูกต้องอะค่ะ เราก็จะแก้คำ ตอบหาคำตอบให้เราได้อันนี้เป็นสิ่งที่ฝากเอาไว้เนาะก็หน้าไพ่นะคะตรงนี้มีไพ่ Major Arcana เกิดขึ้น4ใบนะคะเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นกับคุณเหมือนกันที่ผ่านมาอกหักเสียใจผิดหวังพลั้งพลาดหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณรู้สึกว่าไม่ได้ตามใจคุณต้องการ3ดาบ3ถ้วยมันล้มมันเหมือนกับเอามีดมากรีดฉันดีกว่าแบบเนี้ยมันเหมือนเป็นการที่แบบ ได้รับรู้ความจริงอะไรบางอย่างทำให้คุณไม่สบายใจอย่างหนักนะคะแต่ณเวลานี้นะ judgment เกิดขึ้นคุณได้รับคำประกาศคุณได้รับคำตอบของชีวิตที่บอกไปแล้วไงว่าถ้าคุณถามคำถามตัวเองได้ถาม เป็นคุณจะได้คำตอบที่มันชัดกับคุณเองมากขึ้นแล้วก็ถามตัวเองทำไมทำไมทำไมเกิดอะไรขึ้นเวลาคุณถามคำถามคุณเองถูกอ่ะคุณจะหาคำตอบได้ถูกคุณจะ Google ได้ถูกเนอะไหม ทุกอย่างสิ่งเวลาที่เราทำอะไรบางอย่างถ้า มี choice ถ้าเราถามแล้วเราทำดีที่สุดแล้วคนอื่นอ่ะเป็นยังไงช่างเขานะคะ อันนี้เนาะมันมีการเปลี่ยนแปลงกงล้อโชคชะตาเกิดขึ้นนะคะทุกอย่างสิ่งมันจะหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปนะคะมีสฟิงค์มี energy นะคะมีสิงโตเนี่ย อะไรก็แล้วแต่เนาะเขาเอาพาลงไป passion พาความเซ็กส์พาความสิ่งที่มันแบบมืดมัว ชีวิตเรามีขึ้นมีลงอะไพ่ใบนี้จะมาบอกคุณแต่จะมีขึ้นจะมีลงได้คุณต้องมีความรู้คุณต้องเรียนรู้จากประสบการณ์ที่มันผ่านพ้นไป ไพ่ก็เหมือนชีวิตคนที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเริ่มต้นถึงเป็นไพ่ The Fool แล้วจบลงถึงได้เป็นไพ่ The World คือเราเกิดมาเวียนว่ายตายเกิดเจอโน่นเจอนี่เปลี่ยนแปลงหมุนไปสุดท้ายมันจบลงนะก็ตายกันไปพอดีประมาณนี้นะคะเล่าให้ฟังนะเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเนาะมีโอกาสนะคะมีโอกาสเข้ามาจากผู้ใหญ่ผู้หญิงคุณแม่นะคะบางคนตั้งครรภ์ได้แต่สภาวะนะคะยังดราม่ายังรู้สึกแบบไม่มั่นใจฉันทำได้ไหมโอกาสที่เข้ามาฉันจะทำได้หรือเปล่านะคะให้รับเอาไว้นะคะยังไงคุณทำได้แน่นอนนะคะมีความมั่นคงเกิดขึ้นนะคะ อย่างแน่นอนนะคะ บางทีเป็นภาวะรอคอยการเดินทางรอคอยงานสมมติว่าไปสัมภาษณ์ที่ผ่านมาผิดพลาดคุณเรียนรู้แล้วคุณสามารถไปต่อได้ มันอาจจะช้านิดนึงนะคะเพราะต้องไพ่รอเกิดขึ้นถึง2ใบเนี่ยยังไงคุณถามว่าได้ไหมโอกาสได้มากกว่าไม่ได้เพียงแต่ณสภาวะแบบนี้สิ่งที่คุณคาดหมายคาดหวังอ่ะมันอาจจะไม่ได้แบบทันทีนะคะ King of Pentacles เกิดขึ้นการเงินคือดีมากนะคะความสำเร็จมาเต็มนะคะ Chariot คือการคิดอะไรที่เป็นเหตุเป็นผลนะคะใช้เหตุใช้ผลนะคะตรรกะเหตุผลสฟิงค์2ตัวต้องวิ่งเท่าๆกันไม่งั้นถ้าวิ่งอันนึงเร็วอันนึงช้ามันก็ล้มหรือว่าลูกข่างที่มันเกิดขึ้นคือต้องหมุนให้มันแบบสมดุล balance เวลาที่มันแรงหมุนมันตกใช่ไหมมันเอียงมันก็ล้มลงได้เช่นกันเพราะฉะนั้นค่ะ ทุกอย่างสิ่งเขาบอกว่าในช่วงเดือนนี้อาจต้องใช้ความคิดที่เป็นเหตุเป็นผลเป็นตรรกะให้มากขึ้นถามว่าความสำเร็จเกิดขึ้นมีไหมมีแต่ว่าต้องรอแล้วคุณอยากให้หันไปมองโอกาสที่มันมีเข้ามานะคะคนเราก็จะจมจ่อกับสิ่งที่มันแบบพลาดไปเนาะแต่บางทีเฮ้ยโอกาสข้างๆมันก็มีอ่ะ บางทีแจงเพิ่งได้ฟังเนาะอาจารย์สอนว่า บางทีการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดอะคือการไม่แก้ปัญหา คือไม่ใช่แก้ปัญหาแต่ดันให้ได้แต่ปัญหานั่นแหละเราเลียบเคียงๆไหมทำข้างๆไหมเมื่อกี้บอกว่าเสาเข้ามาฉากกับยูเรนัสแล้วคือการแบบบีบให้คุณต้องเปลี่ยนแปลงแล้วเพราะว่าบางทีที่ผ่านมาก็กูจะเป็นแบบนี้ฉันจะเป็นแบบนี้ไม่เปลี่ยนอ่ะบางทีเข้ามาเขาอยากให้คุณเปลี่ยนแปลงก็ได้แต่ต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดหรือว่าถามตัวเองให้เป็นว่าจะเป็นยังไงเนาะตรงนี้ในเรื่องของการงานนะคะได้ไพ่ passion นะคะ trust and follow your renew passion in your love life and career ก็คือสิ่งที่คุณ จะทำเนี่ยมันสำเร็จแหละแต่คุณต้องตาม passion ของคุณยิ่งเดือนนี้แจงเดี๋ยวให้มาคอมเมนต์ได้เนาะพฤษภทั้งหลาย กลุ่มเนี่ยดูว่าเป็นไงบ้างคืองานจะแบบปังปุริเย่หรือเปล่านะคะมีชื่อเสียงมากมายมหาศาลจริงๆหรือเปล่านะ โอเคเรื่องการเงินค่ะได้ไพ่ nurture As you nurture a child, you nurture your own inner child. Both activities are important for you right now. ก็คือ มันสำเร็จอยู่แล้ว แต่คุณน่ะต้องแบบอ่อนโยนนิดนึงกับเด็ก ไม่ใช่เด็กที่ไหนนะ เด็กที่เป็นตัวคุณเองเนี่ย แบบ อ่อนโยนกับใดๆในโลกนี้ยกเว้นตัวเองก็ไม่ใช่เนอะไหมคุณต้องใจเย็นใจดีกับตัวเองผิดพลาดไม่เป็นไรอภัยให้ตัวเอง ฉันแบบฉันผิดได้ฉันพลาดได้ฉันก็เริ่มใหม่ได้อะไม่เป็นไรค่ะ การเรียนค่ะได้ไพ่ Brilliant Idea Yes your idea is divinely guided please take action to bring your idea to fruition ก็ เนี่ยค่ะ ฉลาดแล้วก็แบบมีไอเดียเข้ามาแบบมหาศาลเพราะฉะนั้นเนี่ย ทำได้สำเร็จ แน่นอนเรียนจบนะคะใจเย็นๆนะคะสุขภาพ Clairaudience เขาบอกให้ฟังเสียงในหัวในหูแบบบางทีมีเสียงกระซิบหรือใครก็แล้วแต่มาบอกคุณเนี้ยค่ะบางที เขาบอกว่าให้ฟังเสียงตัวเองฟังเสียงที่นี้จะได้ยินหรือไม่ยินก็แล้วแต่แต่ส่วนตัวจางจะบอกว่าให้ฟังร่างกายตัวเองแบบนี้มากกว่ายกตัวอย่างง่ายๆของตัวเองเนี่ยปกติเป็นคนออกกำลังกายแล้วที่ผ่านมามันมีเหตุให้เรียนแบบเหมือน24ชั่วโมงไม่ได้นอนพอตื่นมาปั๊บชาครึ่งซี่จะเป็นไรหรือเปล่าเนี่ยจะแบบเหมือน มีอาการชาแล้วก็ ใช้คำว่าเดินเนี่ยต้องแบบสควอตเลยอะ <laughs> เพราะปกติอะจะเป็นคนที่แบบเดินเวลา 19,000 วิ่งโยคะอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนครึ่งขวาเนี่ยชาไป2อาทิตย์ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราคงแบบไม่ใช่เด็กน้อยแล้วหรือเปล่าแล้วเราก็ต้องแบบหันมาดูแลตัวเองใหม่ถึงแม้ว่าที่ดูแลอยู่แล้วมันก็ดีแต่มันยังดีไม่พอเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยฟังเสียงในหัวฟังเสียงตัวเองแบบอะไรมาบอกอะเล็บเล็บเป็นยังไงผมเสียมันทุกอย่างเสียงมันสัมพันธ์กันหมดอะค่ะเพราะฉะนั้นอะ หาความรู้ตรงนี้ด้วยบอกท่านผู้ฟังบอกตัวเองด้วยเนาะตรงนี้เนาะ แล้วก็ความรักนะคะความรักนะลองดูซิตรงนี้มีไพ่แบบ ลองดู อกหักมาช่างปลายปล่อยไปคือเวลาหมดมันก็หมดเปลี่ยนคนได้เคยเล่าให้ฟังไว้แล้วว่าคู่ โซเมตอะค่ะเนื้อคู่เนี่ยมันไม่ได้มาแค่คนเดียวในชีวิตแล้วบางทีการที่เราได้เจอใครเขาอาจเป็นคู่กรรมเป็นโซเมตเรานะเป็นคู่กรรมแต่เราอะต้องผ่านสภาวะจิตตรงนั้นไปให้ได้ก่อนสภาวะที่แบบ เฮ้ยเราสามารถปล่อยวางไว้ได้แล้วอะถ้าเราปล่อยวางไม่ได้ต่อให้ไม่ใช่คนนี้คนใหม่ที่เข้ามาในชีวิตก็จะเป็นแบบเดิมอีกอยากให้คุณสังเกตแพทเทิร์นในชีวิตของตัวเองอะค่ะถ้ามันมาซ้ำๆอย่างเงี้ย บางทีอะเหมือนเขาจะมาบอกคุณอะเพียงแต่คุณไม่ทันสังเกตก็เท่านั้นเองเนาะถ้าคุณปล่อยวางให้อภัยที่คิดให้ได้ว่าแบบ ก็ถ้าไม่ใช่ก็ไม่ใช่เราทำดีที่สุดแล้วถ้าไม่ใช่ก็ปล่อยอย่างเงี้ย ถ้าคุณคิดอย่างนั้นได้อะเวลาคุณเจอคนใหม่เข้ามาเนี่ยค่ะมันจะเปลี่ยนไปแล้วมันจะเหมือนระดับจิตเราจะสูงขึ้นอะเราจะไม่เจอคนแบบเดิมๆอีกแล้วนึกออกไหมแล้วคนเดิมก็จะไม่มาแล้วแต่ไม่ใช่ว่าไม่สิก็ฉันอยากได้คนนี้ฉันก็จะคิดแต่แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนกับลดศีลน่ะศีลไม่เสมอกันแล้วเราก็ลดศีลของเราให้แบบไปไม่เสมอกับคนที่ไม่เท่ากับเราอย่างเงี้ยแบบนี้มันก็ไม่ใช่เนาะ <laughs> สับเยอะตรงนี้ได้ไพ่ The Dragon ก็คือการที่ ทำจิตใจให้มันโปร่งสบายเบาเนาะแล้วคุณก็จะเจอทางออกแน่นอน คุณต้องเปลี่ยนแปลงมันจะมีการ healing เกิดขึ้น แล้วก็ ตรงนี้ karmic relationship ก็เป็นคู่กรรม เนื้อคู่นี่แหละแต่เป็นคู่กรรมนะคะ The Golden Mirror ก็คือสิ่งที่เข้ามาบางทีคุณก็มีโอกาสรักเขาครั้งเดียวได้ Ascending ก็คือเจอแบบอุปสรรคเกิดขึ้นได้ มันต้องเปลี่ยนแปลง New Phase เกิดขึ้น Mask ก็คือการใส่หน้ากากเข้าหากันได้2คน2คน Seduction ก็มีการอ่อย มีการ flirt มีการเดทกัน แต่ว่ามันยังไม่ใช่ ภาวะที่ใช่ณเวลานี้ เปิดใจค่ะ ไม่ได้เสียหายอะไร แต่แจงเชื่อเหลือเกินว่าตอนนี้เดือนนี้กุมภาพันธ์นะ เนื่องจากดาวคุณไปอยู่ในเรือนที่ 10 คุณจะฮอตละ มันจะฮอต popular vote ละ แต่ว่าเนื่องจากดาวมันไม่ได้แบบจริงจังอ่ะ ฉันไม่ใช่แบบว่าจะเฮ้ย confirm เลยอย่างเงี้ย ก็ไม่ใช่ เพราะนั้นก็เดทไปก่อนนะคะ ลองดูธนู กรกฎนะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของมังกร กันย์พฤษภนะคะ มีนนะคะ น้ำธาตุดิน กันย์พฤษภมังกร กรกฎมีนพิจิกพูดไปแล้วต่างชาติต่างภาษาได้นะคะ ถ้าเราจะคาดหวังกับคนที่มาเป็นครอบครัวเรานะ ก็ได้ แต่ว่ามันต้องผ่านการใช้คำว่า คือจริงๆมันจากการที่เป็นไพ่ครอบครัวแล้วแบบเสียใจเนี่ย เหมือนกับคุณตั้งเป้าหมายไว้สูงมากกว่า ถ้าทำได้ตอนนี้คิดอะไรที่มันแบบเป็นเหตุเป็นผล ให้ได้มากๆ ไม่ใช่ก็ไม่ใช่ ไม่ต้องใช้อารมณ์มา เขาใช้คำว่าไงอะ เหมือนกับมันเป็นความรู้สึกอะเราอย่าคิดแบบใช้ความรู้สึกอย่างเดียว ต้องใช้เหตุผลมากๆแบบนี้นะคะ มันจะทำให้คุณได้เจอคนที่ใช่ได้ แล้วก็เรียนรู้จากความผิดพลาดที่ผ่านไป ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ